สวัสดีครับ ขอแจ้งเวลาอัปเดตคลิปใหม่นะครับ สำหรับในกระดานนี้นะครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวคืออาจารย์ไพโรจน์ สวนป้าณีมืออันดับ 6 ผู้เล่นฝั่งสีแดงครับผมได้แก่อาจารย์บุญสืบมืออันดับ 1 ครับ เกมนี้ถูกบันทึกไว้เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2561 ครับ เชิญศึกษาและรับชมได้เลยครับ เริ่มต้นนะครับ วิธีการเปิดหมากของอาจารย์บุญสืบใช้โคนม้าเม็ดนะครับ และอาจารย์ไพโรจน์ก็เปิดหน้าเบี้ยให้รู้ว่าจะเล่นม้าซ้ายหรือว่าจะเล่นม้ามังกรนะครับ แต่ไม่ว่าอาจารย์ไพโรจน์จะเลือกวิธีไหน อาจารย์บุญสืบก็จะตั้งรับด้วยม้าเทียมแน่นอนนะครับ และอาจารย์ไพโรจน์ครับก็เลือกเล่นเป็นม้าโยงซ้ายนะครับผม อาจารย์บุญสืบนะครับ เริ่มเป็นฝ่ายเปิดเบี้ยเข้าไปกินก่อนนะครับ และอาจารย์ไพโรจน์ก็ใช้เบี้ยกินเพื่อเปิดคลองชอช้าง อาจารย์บุญสืบจึงกินซ้ำอีกทีนึงเข้าไปที่หน้าเบี้ยนะครับผม แต่ว่าคราวนี้อาจารย์ไพโรจน์ใช้ม้ากินนะครับ ไม่ได้เอาเบี้ยกินเพื่อสร้างเบี้ยคู่ขนาน ถ้าอย่างนั้นดูกันต่อครับ อาจารย์บุญสืบครับยังเป็นฝ่ายกินเพื่อเปิดคลองขอไข่ซ้ำอีกทีนึงด้วยเช่นกัน ระหว่างที่อาจารย์ไพโรจน์นะครับ ย้ายเรือมายึดคลองชอช้างนะครับ อาจารย์บุญสืบก็ค่อยๆเดินเป็นรูปหมากม้าเทียมโคนผสมนะครับ อาจารย์บุญสืบครับผมทิมเบี้ยไล่ม้านะครับ แล้วก็เอาม้ามา support เพื่อที่จะล็อกเป้าที่เบี้ยคอสีครับ แต่อาจารย์ไพโรจน์นะครับ คิดว่ากำลังป้องกันอยู่นะครับ จึงเอาเรือมากดขุน ขุนของอาจารย์บุญสืบเลยหลบเข้าไป1ช่องนะครับ อาจารย์บุญสืบครับผม เอาเรือมาคลองงองูเอาไว้นะครับผม แต่ว่าอาจารย์ไพโรจน์หมุนม้าอีก2ตานะครับ ซึ่งระดับอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ มองทันกันพอดีที่แต้มงองู4นะครับ ซึ่งถ้าอาจารย์ไพโรจน์ไม่เดินม้ามาตานี้นะครับ อาจารย์บุญสืบจะทิ่มเบี้ยและได้เปรียบนะครับ ในระหว่างที่อาจารย์ไพโรจน์นะครับ เดินเบี้ยริมสองตานั้นนะครับผม อาจารย์บุญสืบถึงขั้นกับซ้อนเรือเพื่อที่จะทำการบุกเลยนะครับ ซึ่งช็อตนี้นะครับ ถ้าอาจารย์บุญสืบทิ่มเบี้ยงอ4เข้ามานะครับผมได้เปรียบแน่นอน ดังนั้นอาจารย์ไพโรจน์จึงเลือกที่จะถอยครับ โดยเริ่มจากการถอยเม็ดก่อน แล้วก็ถอยโคนตามมานะครับ อาจารย์ไพโรจน์ครับผมจึงถอยมาตั้งหลักและจะไปเก็บตัวที่ได้เปรียบ เช่นเบี้ยยอหญิง6นะครับ แต่อาจารย์บุญสืบครับผมไม่ให้นะครับ เอาเรือมาผูก อาจารย์ไพโรจน์ก็ไม่ให้เช่นกันครับ เอาเรือมาผูกไว้ อาจารย์บุญสืบครับผมทิ่มโคนไล่ม้านะครับ แต่อาจารย์ไพโรจน์เอาโคนขึ้นมาผูกนะครับ แล้วค่อยถอยม้าหนีทีหลัง เมื่ออาจารย์บุญสืบเดินม้ามาตานี้นะครับ เราเห็นจุดปะทะที่จอจาน4นะครับ เป็นจุดต่อไป อาจารย์ไพโรจน์จึงสลับม้าเข้ามาเพื่อป้องกันที่จุดนี้ แต่เมื่ออาจารย์บุญสืบนะครับ ไม่บุกเข้ามา ดังนั้นอาจารย์ไพโรจน์ครับผมจึงขายม้าไปดู เผื่ออาจารย์บุญสืบจะซื้อนะครับ แต่อาจารย์บุญสืบไม่ซื้อนะครับผม เอาเรือมาผูกเพื่อป้องกันการเสียตำแหน่งนะครับ และอาจารย์ไพโรจน์ก็ลดทอนตัวหมากลงไปครับผม และการที่อาจารย์บุญสืบซ้อนเรือตานี้นะครับ ถือว่าเฉียบนะครับผม เพราะว่าทั้งรุกทั้งรับนี่สมดุลนะครับ ถ้าโดนม้ากินที่โคนก่อนนะครับผมก็สามารถตั้งรับไว้ได้ แต่ถ้าอาจารย์บุญสืบจะบุกเบี้ยฉอชิง4ก็เป็นจุดอ่อน ดังนั้นครับผมอาจารย์ไพโรจน์ครับจึงเอาเรือไปที่ยอ4นะครับผมเพื่อผูกเพิ่มอีก1ปาก และอาจารย์บุญสืบครับทิ่มเบี้ยที่จอ5ตานี้นะครับ เป็นตาบังคับกินนะครับ ถ้าไม่กินนี่สงสัย หมดนะครับ ทั้งเวิ้งตรงนี้ อาจารย์ไพโรจน์ครับผมย้ายเรือมาจับเม็ดที่จอ1ครับผม แต่อาจารย์บุญสืบครับเอาโคนขึ้นมาช่วยไว้ทัน อาจารย์ไพโรจน์ครับผมเลยเอาโคนเข้าไปนะ กะจะแลกโคนนะครับ แต่อาจารย์บุญสืบครับผมจะกินม้าครับ โดยใช้เม็ด ดังนั้นอาจารย์ไพโรจน์เลยใช้ม้าแลกโคนไปนะครับ ช่องตาเดินของอาจารย์บุญสืบแต่ละตานะครับผมมีตัวคอย support ตลอดนะครับ แม้กระทั่งการถอยโคน ก็มีเรือและม้าคอย support อยู่ข้างหลัง และตานี้ครับผมอาจารย์บุญสืบครับผมทิ่มเม็ดเข้าไปหวังจะพังบ้านแล้วนะครับ และอาจารย์บุญสืบครับผมก็กดเรือลงไปขอแลกนะครับผม ซึ่งอาจารย์ไพโรจน์ก็แลกนะครับ อาจารย์ไพโรจน์ครับผมใช้โคนบังครับ แต่อาจารย์บุญสืบใช้เรือครับ ขยับไปอยู่ที่ช่องชอช้างนะครับ ทั้งกดทั้งผูกม้า อาจารย์ไพโรจน์ครับ ขยับเรือมาชอ3เพื่อจะสร้างการกิน2นะครับ ดังนั้นอาจารย์บุญสืบจึงกินก่อน คราวนี้ครับผมเป็นทีของอาจารย์ไพโรจน์นะครับ อาจารย์ไพโรจน์ใช้โคน2ดอกนะครับดำเข้าหาขุนของอาจารย์บุญสืบครับผม แต่อาจารย์บุญสืบครับก็เอาเปรียบทีละเล็กทีละน้อยนะครับ โดยการกินเบี้ยคว่ำไปก่อน1ตัว แล้วก็แลกเรือทิ้งกันไปนะครับ ก็คือได้เปรียบเบี้ยคว่ำ1ตัวนั่นเอง อาจารย์ไพโรจน์ครับพยายามเดินอ้อมขุนมาช่วยทำเกมรุกนะครับ แต่ว่าอาจารย์บุญสืบก็เอาขุนมาช่วยเหมือนกัน อาจารย์ไพโรจน์ครับผมถอยโคนไปตั้งรับการมาของเบี้ยนะครับ แต่ว่าอาจารย์บุญสืบครับผมเอาม้าตามมาไล่ อาจารย์ไพโรจน์ก็เอาขุนไล่ม้าครับ แต่อาจารย์บุญสืบครับผมเอาขุนมาผูกนะครับ ไม่เอาม้าหนี ดังนั้นอาจารย์ไพโรจน์จึงยอมขยับโคนนะครับ ไปทำเกมรุก อาจารย์บุญสืบครับผมตัดกำลังหมากทิ้งไป1ตัวนะครับ โดยการต่อโคนครับผม อาจารย์ไพโรจน์รับแลกนะครับ และอาจารย์บุญสืบก็ใช้ม้ากิน อาจารย์ไพโรจน์ครับผมเอาโคนเข้าไปผูกเบี้ยพร้อมกับไล่ม้า อาจารย์ไพโรจน์ครับขยับขุนไปนะครับผมเพราะป้องกันการเสียเปรียบเบี้ย1ตัวอีกแล้วนะครับผมถ้าเขาเอาม้ากิน ในกระดานนี้นะครับ ด้วยความเห็นส่วนตัวของโยโยคิดว่ามันควรจะจบเสมอนะครับ แต่พออาจารย์บุญสืบหงายเบี้ยหงายตัวนี้ อาจารย์ไพโรจน์จึงขอยอมแพ้นะครับผม ถ้าใครมีคำอธิบายนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างบอกโยบ้างก็ดีนะครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ